โอ้โห ดูไปดูเจไฟหรือของคนครับนี้หรือของเก็บขยะออกนะครับวันนี้ก็ ของเยอะแยะมากมายนะครับ ใครมองอะไรเห็นก็ตามนั้นแล้วกันนี่การมะน้ำอะไรแซดสามร้อย ดูดิเกียโยง ล้อแม็กอะไรไม่รู้ นะ นี่ ดูดิโอ้อันนี้ใหม่ๆเลยเนี่ยมันพวกครอบปรุงครอบไฟ ไฟนงไฟหน้า พุกยังมีเลย ซีลวด ใหม่นะ ท้ายสั้น
ท้ายสั้น ซี บี สามร้อยยังมีอ่ะ
มีเยอะ
เนี่ยมันเป็นไงรุ่นอะไรนะเธอ
ไม่รู้ดิ
เนี่ย
เอ็มสแลชเอ็มสแลช
M slash เนี่ย
อืม
มีสองตัวเนี่ย M slash ส่งของผม
อือ
ที่เกียจเก็บไปขายมันเป็นสนิมแบบนิดหน่อยอะตรงปลายอย่างเงี้ยมันตอนแรกไม่เป็นหรอกเนี่ย แต่ถุงมันแตกไง
ฝึกฝน ใช่
เนี่ยก็มามา ท้ายสั้น M slash แล้วก็มีนี่ท้ายสั้นแบบ
เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย
เอ็ม เอ็กซ์
เยอะมากมาย
มี
ดูดิ เยอะมากมายใครจะมาดูอะไรก็มา ดูดิอันนี้ควานป่าเขาแล้วเลี้ยงไว้ให้เลยเนี่ย ใครใช้นะ
ใครมีคนคัดน่ะ
เริ่มเลย เออมีคนคัดนะแต่ก่อนเต็มลังนะเนี่ย คัดไปเลยคัดได้คัดไป